มนุษย์ถือว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่ฉลาดที่สุด แต่ไร้ซึ่งพละกำลังอันแข็งแกร่งเมื่อเปรียบเทียบกับสัตว์ร้ายในป่าลึก ถ้าหากมีเผ่าพันธุ์ที่เอามันสมองของมนุษย์และร่างกายที่เต็มไปด้วยพละกำลังของสัตว์ป่ามารวมกันไว้ด้วยล่ะ จะน่ากลัวแค่ไหน ลองคิดดูนะครับ และถ้าพวกมันอาศัยพรางตัวอยู่ในสังคมมนุษย์ และมีรูปร่างหน้าตาอันสมองชาญฉลาดเหมือนกับมนุษย์ทุกอย่าง ต่างกันแค่ว่ามันสามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ป่าได้ ไม่เพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้น แต่ความกระหายเลือดและสิ่งมีชีวิตก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย มันจะเป็นอย่างไร จะน่ากลัวแค่ไหน ไปติดตามชมเรื่องไลแคนเผ่ามนุษย์กลายร่างใจอำมหิตได้เลยครับอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับกำเนิดไลแคนนั้น ตัวแรกของโลกเป็นตำนานยาวนานในกรีก นักกวีหลายคนส่งต่อเรื่องราวของกษัตริย์ ผู้ไม่ศรัทธาเทพเจ้า จนต้องคำสาปกลายเป็นสัตว์ร้าย ในยุคสมัยกรีกโบราณ ความเชื่อเรื่องการสักการะเทพเจ้า เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ผู้คนในสมัยนั้นล้วนเชื่อว่าเทพเจ้าคอยช่วยเหลือเหล่าสาวกของพระองค์อยู่เสมอๆ ยกเว้นที่นครอาคาเดีย ดินแดนที่เต็มไปด้วยผู้คนที่ไม่ศรัทธาในเทพเจ้าบนสวรรค์โอลิมปัส มหาเทพซุสเล็งเห็นถึงความเสื่อมศรัทธานี้ ก็เลยจำแลงเป็นมนุษย์ลงมาเมืองนี้ พระองค์สำแดงอภินิหารให้แก่บุคคลผู้ไร้ความเชื่อมั่นในองค์เทพ จนคนเหล่านั้นเปลี่ยนใจ หากทว่ายังมีบุคคลที่สำคัญที่สุดในเมืองนี้ คือกษัตริย์ไลซิออน ผู้เกรียงไกร พระองค์มีความเชื่อในศักยภาพความเป็นมนุษย์ว่าเก่งกาจกว่าผู้ใด เมื่อได้ยินข่าวลือว่า มหาเทพเสด็จลงมายังเมืองมนุษย์ ยังเมืองของพระองค์ ก็อยากทดสอบว่าองค์มหาเทพเก่งกาจดังที่อวดอ้างหรือไม่ กษัตริย์ไลซิออน ได้สั่งให้ไปจับตัวไนซิมุส บุตรชายคนที่ห้าสิบ ซึ่งเป็นบุตรคนสุดท้องของพระองค์ มาฆ่าเสีย แล้วนำเนื้อไปทำเป็นอาหาร ขึ้นโต๊ะเสิร์ฟของมหาเทพ เพื่อดูว่าเทพเจ้าจะรู้ไหมว่า เนื้อในชามจานทองหรูหรา ผ่านการปรุงรสเรียบร้อย แท้จริงนั้นคือเนื้อมนุษย์ แน่นอนว่า ราชาแห่งปวงเทพผู้ยิ่งใหญ่ ย่อมยังรู้ มีหรือจะไม่ทราบว่าความชั่วร้ายนี้ เพียงพระองค์ได้กินอาหารที่ลอยมาแตะจมูก ก็ทราบทันทีว่าเป็นกลิ่นเนื้อมนุษย์ ทั้งยังอย่างรู้ได้ว่ากษัตริย์ไลซิออนมีจิตใจโหดเหี้ยมเกินมนุษย์ทั่วทั่วไป พระองค์จึงสาปให้ไลซิออนกลายร่างเป็นหมาป่า สัตว์เดรัจฉานแสนดุร้ายป่าเถื่อน เป็นการสั่งสอนที่มาลองดีกับเทพเจ้า และเสกให้เด็กหนุ่มไนซิมุสกลับฟื้นคืนชีพกลายเป็นมนุษย์อีกครั้งดังเดิม หากทว่า ดูเหมือนคำสาปขององค์เทพมหาสุดนั้น หาได้สำเร็จผลไม่ หมาป่าไลซิออน ดูจะชื่นชอบการเป็นหมาป่า เพราะมันได้ล่าฆ่าคน และฉีกกระชากเนื้อมนุษย์เป็นๆ ก่อนริมรสเลือด และเนื้อแบบสดๆ ได้อย่างเต็มที่ แถมยังออกอาละวาดไปทั่วพระนครอาคาเดีย บางตำนานเล่าไว้ว่า ลูกชายคนที่ สี่สิบเก้า ของไลซิออน มีส่วนจับเอาน้องชายคนสุดท้องมาทำเป็นอาหาร ทำให้ถูกสาปกลายเป็นสัตว์ร้ายนานาชนิดไปด้วย แม้ในสุดท้ายนี้ ไลซิออนจะถูกจองจำอยู่ในคุกนรก ทาทารัสก็ตาม แต่ดูเหมือนว่าบางคนก็ยังเชื่อว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์กลายร่าง ใจโหดเหี้ยมพวกนี้ยังแทรกซึมอาศัยอยู่กับมนุษย์ แถมยังค้นพบวิธีการแปลงร่างได้ซะด้วย บางตำนานก็มีเล่าต่อไปว่า หากต้องเผชิญหน้ากับพวกไลแคน แล้วก็มีทางรอดทางเดียวก็คือ ต้องฟันให้ขาดสองท่อนเท่านั้น เพราะถ้าบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆเท่านั้นจะขัดขวางการกระหายเลือดของพวกมันมิได้เลย เป็นอย่างไรบ้างครับ ไลแคนที่จบไปในเรื่องนี้ ถ้าถูกใจ อย่าลืมกดไลค์ ให้ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามรับฟังรับชมเรื่องไลแคน อยากให้เล่าเรื่องอะไรสนุกๆ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ เสนอกันมาได้นะครับว่าอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรในคราวหน้า ผมจะมาเล่าให้ฟังอีกครับ คราวนี้บ๊ายบาย